สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
แม่พูดดัง
สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำแม่อังคนางค์คุณไชยค่ะมื้อนี้มาถึงเวียงจันทน์ สปป.ลาวค่ะ คุณแอจันปอนเป็นเจ้าภาพค่ะพาแม่อังคนางค์มาเที่ยวเพราะว่าอ่าพักหลังบ่ค่อยสบายเนาะค่ะอ่าพักผ่อนมาฟื้นฟู
มาเด้อกินด้วยกัน
มาฟื้นฟูมาพักผ่อนนะคะก็เลยพามากินอาหารอิหยังก็อาหารญี่ปุ่น
ๆ มานวด
มานวดพร้อมนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าไปหาหมอนะคะ หมอหมอนวดเก่งเก่งมานวดมื้อแลงนัดกันมาเนาะค่ะสิมาเที่ยว เพราะว่าอยู่บ้านก็ช่วงนี้เบิดงานแล้วนะคะบ่ได้มีงานเนาะค่ะก็มาเที่ยวเพราะว่ามาพักฟื้นเจ้าของบ่ค่อยสำบายแต่ว่ามีอิหยังกินแหน่มาหลายปานนี้
ยังไม่หมดนะเนี่ย
โอ้อยู่ไทยก็มีคือกันบ่นี่โอ้มาลาวก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะสาธุค่ะมาค่ะมากินนำกันเด้อมากินนำกันค่ะค่ะอันแนวดิบนี่ให้คุณแอกับน้องเก๋กินเด้อแม่บ่กินแซ่บอยู่ค่ะปลาซาบะอิหยังกันโอ้ยกินอาหารญี่ปุ่นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแอค่ะเอ่อมาดูแลแม่อังคนางค์คุณไชยค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันฮักกันแพงกันมาโดนแล้วนะคะตั้งแต่มาแสดงงานกฐินของเพิ่นเนาะค่ะค่ะแม่อังคนางค์ก็ดีใจเที่ยวไปเที่ยวมาเป็นพี่เป็นน้องกันขอบคุณหลายๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนางค์ Official ด้วยค่ะมามากินนำกันค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะแฟนเพลงแฟนหมอลำของแม่อังคนางค์คุณไชยนะคะมื้อนี้แม่อังคนางค์มาอยู่ที่บ้านดอนหมุน
เออวัด
เวียงจันทน์
อยู่อยู่ตู่สีเมือง
เอ ออยู่วัด
อยู่
อยู่วัดไอ้
อยู่บ้านสีเมือง วัดสีเมือง
วัดวัดไอ้เจ้าแม่ศรีเมืองเนาะค่ะเอ่อมีประวัติของเพิ่นหลายอย่างได้มากราบนมัสการกราบไหว้อ่าเจ้าแม่ศรีเมืองเนาะค่ะที่บ้านดอนหมุนแม่นบ่
ไม่วัดบ้านบ้านสีเมืองเลยจ้ะ
บ้านดอน เออบ้านศรีเมืองบ้านศรีเมืองค่ะพากันมาเลาะคุณเอจันทรนะคะเป็นผู้ดูแลนะคะอ่าจะได้ขอฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะแม่ก็นางฝากความคิดฮอดคิดถึงมาเอ่อช่วงนี้ก็พักงานแล้วนะคะพักงานก็เลยพากันมากราบมาไหว้อ่านมัสการอ่าพระแม่ศรีเมืองเจ้าแม่ศรีเมืองที่บ้านศรีเมืองเนาะค่ะเวียงจันทน์ค่ะอ่าบ้านคุณเออยู่บ้านดอนหมุนแม่นบ่
แม่นอยู่ดอนหมุน
ค่ะ ค่ะพากันมาเที่ยวนะคะค่ะจั่งใดจั่งใดก็สิได้นำรูปภาพสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนางค์คุณไชยค่ะสวัสดีค่ะทางนู้นลูกทางนู้นสวยๆฝากไว้นะสิเนาะ
เมื่อกี้นี้เขาไปสีเมือง
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังคุณชัย
ประตูชัย แถวนี้ตลาดเช้า อันนี้ประตูชัย
มีอันเดียวนี่บ่
มีอันเดียวนี่
หนึ่งสองสาม
อย่าถ่ายนะคะเย่ก็ไปถ่ายใหม่ค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่อังคนางค์คุณไชยเด้อค่ะได้มาเที่ยวเวียงจันทน์วัดพระธาตุหลวงเนาะค่ะเอ่อพากันมามื้อนี้ก็แดดร้อนร้อนค่ะรู้สึกว่าร้อนหลายค่ะเดินก็บ่ไหวค่ะได้ยินแต่ชื่อเนาะค่ะวัดธาตุหลวงจังหวัดเวียงเอ่อจัง
ธาตุหลวงเวียงจันทน์
เวียงจันทน์ เวียงจันทน์บ่แม่นจังหวัด <laughs> โอ้พอพอแล้วลูกไม่ไหวไม่
นครหลวงเวียงจันทน์แต่อยู่นี่บ่มีคนกวนแล้วก็จะเห็นอยู่เนี่ยแต่อยู่นี่บ่มีคนกวนนี่เห็นไหมอยู่นี่งามแล้วเอออยู่หั่นแหละอยู่หันให้กีเขาถ่ายมา อืมเห็น
ดีค่ะพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำของแม่อังคนางค์คุณไชยค่ะมื้อนี้ได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะค่ะมาเอ่อวัดธาตุหลวงเนาะค่ะ มีแต่ของสวยๆงามๆค่ะ แม่อังคนางค์ก็มาเที่ยวนะคะช่วงนี้เบิดงานแล้วก็มาเที่ยวพระธาตุหลวงจังหวัดเอ่อพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เราโอ้ยจะเป็นงามค่ะสาธุ สวยๆงามๆอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
หนูอยากกินอะไรไหม
ค่ะสวัสดีค่ะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
จักมันเป็นตัวอีหยัง
ของแม่อังคนางค์คุณไชยค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แม่อังคนางค์มาที่วัด วัดโชคใหญ่เนาะค่ะซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ศรีเมืองเนาะค่ะมีประวัติเพิ่นยาวนานมาโดนแล้วเนาะค่ะนี่บ้านเกิดของเพิ่นค่ะแม่อังคนางค์ได้มากราบคารวะมาขอพรจากแม่ศรีเมืองขอให้เพิ่นรักสมรักษาตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดภยันตรายทั้งปวงให้หายส่วงหายเศร้าให้ส่วงให้เศร้าเบิดทั้งแฟนเพลงก็ให้มีบุญกุศลได้เอ่อ ได้เบิ่งภาพของแม่ศรีเมืองเพิ่นรักสมรักษาตลอดปลอดภัยนี่บ้านเกิดของเพิ่นเนาะค่ะบ้านโชคใหญ่ค่ะชื่อวัดบ้านโชคใหญ่แล้วก็ไปพุ่นอีกค่ะไปที่เอ่อที่วัดอิหยังเกาะ
วัดศรีเมือง
วัดศรีเมืองบ่
วัดศรีเมืองค่ะอ่าเพราะว่าสะเอ่อเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
แม่น
เสาเสาหลักเมืองอยู่หั้นเนาะ
แม่น
ค่ะก็สิได้ไปพุ่นอีกมื้อก่อนนี่ก็ไปแล้วเนาะค่ะไปไหว้เพิ่นแล้วแต่ว่าก็บ่คักก็มากราบมาไหว้แม่ศรีเอิ้นเพิ่นแม่ศรีเมือง
ไปเสียเคราะห์สูตรรดน้ำ
ค่ะ เอ่อ เอ่อเสียเคราะห์เสียเข็ญให้อยู่ดีมีแรง แม่ขอพรจากแม่เพิ่นก็สิเมตตาอยู่ติแม่ศรีเมืองเฮาค่ะคนบ้านนอกบ้านนาเฮาคนคือเฮานี่ล่ะค่ะถือว่าเป็นบุญกุศลสาธุให้ อ่าแฟนเพลงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คณะผู้ใช้ให้มีโชคมีลาภสมว่าบ้านโชคใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ
แม่สีเมืองเพิ่นก็เขียนไว้นี่
โอ้ย เราสิยังบ่ทันอายุหลายเด้เนาะ
เออตอนนั้นเรายังบ่หลาย
เราเป็นเมียไผล่ะจักท้อง
โอ้มีประวัติอยู่เมียอันชื่อหยังล่ะข้อยก็บ่เข้าใจปานใด
ไปลูก
อัน ผัวเพิ่นชื่ออันนั้นอันนี้มันยังมีอยู่ตัวปะ
ใจอธิษฐานปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญสาธุ
ไปตัวทีตัวเด่น ว่าจะกินจุ่มจุ่มไปจะไปกินอยู่ภาคไหนมากินที่ไหน
ข้อยก็เว้ากับเกว่าสิพากินอาหารเกาหลี
เป็นไงคะ มินิบับเป็นไงบ้าง
หืม
บิมบับเป็นไงบ้าง
เขาเอิ้นหยังล่ะนี่
บิมบับ
ฮะ โอ้ยจะพาแม่มากินอีหยังเนาะลูก สิมาเลยสิคือหนึ่งปลาจำเจียวไปใส่หนึ่งผักนะ คือจะสั่น
ดูนะแอร์ ได้ไหม
กินได้ไหมเขาว่า
ไอ้เบิดนั้นมันทำบ่เป็นตะกินอยู่ จักอิหยังเนาะลูก
โอ้ยอังคนางค์เอ้ยอังคนางค์เอ้ย
ขออีกทีเถอะ อืมพากินก็กินไป
ชอบ
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะไปหลายบ่อนหลายหม้องเนาะค่ะ แต่ว่าหม้องอาบน้ำหลายบ่อนก็ลงบ่ได้มันร้อนหลายค่ะบัดนี้ก็สิกลับไปพู้นล่ะเวียงจันทน์บ้านดอนหมุนนะคะบ้านคุณแอจันทรก็เลยสิมาแวะกินอิหยังก็ลูกอันนี้
โกกีอาหาร
โกโกกิอาหารเกาหลีเอ้าอิหยังเนาะอาหารเกาหลีเอ้า
เกาหลี
เพิ่นพากินหยังก็กินโลดค่ะ ค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะมันเป็นจั่งใดก็อันใดนี่
อันนี้เครื่องเคียง
เออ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  กินกิน สิได้กินอิหยังเนี่ยมันหยังล่ะลูก
โอ
อิหยัง้
ต้องมา
ผักดองมันเป็นเครื่องเคียง
แนวดองเครื่องเคียงความหมายว่า
เออ
ของแข็งเขา
พากินหยังก็กินโลดแต่ว่าอิหยังล่ะภาษา อิหยังอาหารหยังเกาะ
โกกีอาหาร
เกาหลีโก
เกาหลีบ่โอ๊ยโกกิเกาหลีปลาบ่นั่น
เกาหลี ไม่ใช่ค่ะ
โอ้
ผักดอง
ผักพวกดองอย่างนี้
เอากินซะกินพากันกินอันนี้ก็ผักอันนี้ก็ผักมื้อนี้คือจั่งเก็บอิหยังเกาะ ผัก
ผักกุม
ผักกุมนำทางมีแต่ผักกุมสิเอาผักกุมไปคั้นส้มไปกินเนาะค่ะอันนี้ก็กินอันของอันเกาหลีซะก่อนจักสิเป็นจั่งใดซิมเบิ่งซะก่อนเนาะเอาเอามาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
เป็นป่า
<laughs> จักแม่นหยังขอโลกะเลยผักบ่นี่ก็ได้
ผักค่ะ
อันนี้ก็ผักบ่นี่
เออ
ซิมเบิ่งผักอิหยังเนาะ มันคีบบ่ค่อยได้มือก็
มีส้มไหมคะขอส้มหน่อย
เป็นยังไง
เป็นไงคะ
คือสมพักเสียนอยู่เนาะ
มาแล้ว
เขาเขานี่กับกิมจิ
นี่นะจริง
ถูกกับป้ากินจะป้ากินอีหยังอีหยาป้ากินแต่อาหารญี่ปุ่นอาหารอีหยังก็
เอาเอาไหม
ค่ะสวัสดีค่ะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของแม่อังคนางค์คุณไชยเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ที่เวียงจันทน์ค่ะมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบค่ะอ่ามาดูแลรักษาเจ้าของบ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะมากราบอ่าคารวะกราบนมัสการ
หอพระแก้ว
พระแก้วมรกตนะคะตอนนี้ขณะนี้แม่อังคนางค์อยู่วัดพระแก้วนะคะ
หอพระแก้ว
เมื่อวานนี้ก็ไปวัดแม่ศรีเมืองค่ะไปกราบคารวะแม่ศรีเมืองอ่าเทิงบ้านเกิดของเพิ่นบ้านบ้านโชคโชคใหญ่แม่นบ่
บ้านโชคใหญ่
บ้านโชคใหญ่บ้านเกิดของแม่ศรีเมืองเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลาะมาทางวัดพระแก้วเนาะค่ะมากราบคารวะเพิ่นเป็นบุญเป็นกุศลหลายๆส่งบุญส่งกุศลไปหาแฟนเพลงแฟนหมอลำสุผู้สุคนเด้อค่ะติดตามแม่อังคนางค์คุณไชยอังคนางค์ Official ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนางค์ Official ค่ะมื้อนี้สิพาเลาะไปเบิ่งหลายจะเป็นงามหลายเนาะค่ะเอ่อบ่ได้เคยมาจักเทื่อถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะคะขอให้เอ่อพระแก้วมรกตของที่สปป.ลาวที่มาปกปักรักษาคุ้มครองแฟนเพลงอ่าทั้งพร้อมแม่อังคนางค์ให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมาดปรารถนาเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ถ่ายเข้าไปในหอพระแก้วให้คนดูดิ
โอ้ไปไปเมืองไทย
ไม่ถ่ายเข้าไปในอยู่นอกนี่
อืมเขา
นั่นน่ะเห็นบอนที่ตั้งหอพระแก้ว
หนึ่งสองสาม
ค่ะนี่รอบรอบโบสถ์ของพระแก้วมรกตเนาะค่ะแม่อังคนางค์เขามาจากกราบกราบพระแก้วมรกตแล้วก็เลยอยู่ในโบสถ์นะคะก็เลย
หอหอเพิ่น
อ่าหอเพิ่นหอพระแก้วมรกตค่ะ
หอพระแก้วมรกต
ก็เลยย่างเลาะมาจนสวยงามหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเออถ่ายไปรอบๆเออคุณเด้อลูกเด้อรอบโบสถ์ของเพิ่นน่ะค่ะอิหยังก็หอเด้เนาะ
หอพระแก้ว
เออหอหอพระแก้วมรกตเนาะค่ะโอ้สวยงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่อังคนางค์ออกมาจากเอ่อหอพระแก้วมรกตแล้วนะคะ อันนี้คือหน้าหน้าหอนะคะ เป็นรูปของอ่าเป็นองค์พระแก้วมรกตนะคะเอ่อแม่อังคนางค์พาพี่น้องมาเที่ยวชมค่ะดีค่ะ สวยงามอีหลีเนาะค่ะเนาะได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงมาฮอดที่ฮอดทางแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันเบิ่งโอ้ยเข้าไปทางพุ่นค่ะหลายๆค่ะเข้าไปทางนี้อีกนะคะเด้อค่ะค่ะส่วนบุญส่วนกุศลมาหาแฟนเพลงแฟนหมอลำเด้อค่ะเด้อแฟนแฟนเพจของอังคนางค์คุณไชยค่ะค่ะโอ้ยค่ะคุณไปทางพุ่นสวยสวยนะคะ ค่ะ
ใช่
เป็นงามเนาะประดิษฐ์ประดอย โอ้ย สร้างได้รึสร้างจั่งใดงามแท้
อันนี้เป็นอันเก่าเออหินอยู่เชียงขวางแท้เป็นแนวนี้แหละ นี่แหละเขาเจ้ามาอันหนึงน่ะ นี่น่ะตัวจำลอง อันนี้ อันนี้แมนแท้หินอยู่ไหหินเป็นแนวนี้แหละ
แม่คุณค่ะ
เนี่ย ได้เห็นไหมเขาเจ้าโยนเงินเขา
ค่ะ
นี่แหละ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนี่เลาะมาเลาะมาแถวนี้นะคะ แถววัดพระแก้วนี่ก็เลยมาพ้อเพิ่นว่าไหหินน่ะค่ะ เป็นของโบรมโบราณแต่เก่าแต่หลังค่ะ
ไหเอามาจากทุ่งไหหิน
อ๋อ เอามาจากทุ่งไหหินบ่นี่ค่ะ
เนี่ย
ป๊าดโธ่สวยงามอีหลีเนาะค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้
ตั้งหลายๆรูปนั่นน่ะ
ตัวจริงเพิ่นได้มาเนาะอันมีเก่ามีแก่อีหลีเด้อพี่น้องเราค่ะอ่าผู้บ่ได้มาก็แม่อังคนางค์ก็สิอ่าถ่ายไปให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ
อันนี้หินมาจากเชียงขวางแท้
โอ้มาจากเชียงขวาง
มาจากทุ่งไหหินแท้
ทุ่งไหหินเนาะค่ะเนาะโอ๊ยออนซอนเนาะเออค่ะอ่าได้มาเลาะ
ข้างในนี่เป็นเป็นหินแท้เด้เออ
อัน
อันเป็นเป็นไส้น้ำก็ได้
โอ้ ใช้น้ำก็ได้บ่
แม่น
โอ้ค่ะดีค่ะ ไปทางพุ่นเพิ่นเป็นพระแกะอ่าแกะสลักอิหยังก็แกะสลักไม้ค่ะผิดทางเด้อค่ะ
มาดู
ค่ะไปฮีบ่นี่
เจ้าแกะสลักสีจำมันออกหมดละ
อืม โอ้มีแกะสลักอยู่ตัวนี้แกะสลักค่ะไม้ดูแกะสลักของอ่าอยู่ที่วัดพระแก้วนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> พากันมาเที่ยวนะคะโอ้ยสะออนเนาะค่ะบ่เคยเห็นก็มาเห็นเนาะก็ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้
ปีรอบๆไปบ้านเลย
อค่ะ ค่ะเป็นแกะสลักค่ะเป็นไม้เป็นไม้
อ๋อมันก็สวย ยอด